สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณลูกค้าทำรายการอะไรคะ
วันนี้จะมาทำ ATM ค่ะ
อ๋อทำบัตร ATM นะคะ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นดิฉันขอแนะนำตัวนะคะดิฉันชื่อนางวาสิฏฐียอดมณีนะคะเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกันใน ประกันวินาศภัยนะคะ เลขที่5504011923นะคะ คุณลูกค้า สนใจดูบัตรประเภท บัตรประเภทไหนมาบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้สนใจบัตรรุ่นที่มีประกันค่ะประกัน
อืมบัตรเราจะมี2ประเภทมีประกันกับไม่มีคุณลูกค้า เคยมีคนนำเสนอไปบ้างเป็นบัตรมีประกันใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยจะมาดูเพิ่มไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีสมุดบัญชีแล้วนะคะ
มีแล้วค่ะ
ขอก่อนขอบัตรประชาชนค่ะ ค่ะ คุณลูกค้าทำงานที่ไหนคะ
ก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ขอแจ้งนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะให้คุณลูกค้าทราบนะคะอันนี้นะคะคุณลูกค้านโยบายความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็คือ เป็นเอกสารนะคะที่ เกี่ยวกับการรวบรวมเปิดเผยข้อมูล ส่วนบุคคลของลูกค้าให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะจะเป็น ข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวของคุณลูกค้าเช่นวันเดือนปีเกิดส่วนสูงนะคะสัญชาติหรือจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ การทำงานข้อมูลการติดต่อ นะคะแล้วก็ตัวเนี้ย
ค่ะ
จะมีทั้งหมด8หน้านะคะถ้าคุณลูกค้า จะไปอ่านเพิ่มเติมนะคะทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะสแกน QR code ตรงนี้ไปได้นะคะคุณลูกค้า
อ๋อค่ะอันนี้สแกนได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ทีนี้ก็ ในส่วนของบัตรนะคะจะมีทั้งหมดเนี่ย4ประเภทนะคะที่อันนี้คือ Product Catalog นะคะบัตรจะมีทั้งหมด4ประเภทด้วยกันนะคะ เราจะอธิบายแต่ละประเภทให้คุณลูกค้าทราบก่อนนะคะก็คือที่มีประกันเนี่ยแบบแรกก็คือบัตรเดบิตกรุงไทยเพิร์ลนะคะคุ้มครองอุบัติเหตุจากการเสียชีวิตนะคะวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะค่ารักษาพยาบาลรวมขับขี่โดยสารรถจักรยานยนต์เนี่ย 5,000 บาทต่ออุบัติเหตุ นะคะคุ้มครองการถูกโจรกรรมจากการถอนเงินที่ตู้เนี่ย 5,000 บาทต่อครั้ง สูงสุด 10,000 บาทต่อปีนะคะแล้วก็ค่าทำบัตร ATM นะคะ100 บาทค่าบริการรายปี599นะคะแบ่งเป็นค่า บริการบัตร200ค่าเบี้ยประกันและความคุ้มครอง นะคะที่ อื่นๆเนี่ยอีก399รวมแล้วบัตรใบนี้ราคาอยู่ที่699บัตรใบนี้รับประกันโดยบริษัททิพยประกันภัยนะคะส่วนบัตรที่2นะคะที่มีประกันเช่นกันเนี่ยเป็นบัตรเดบิตกรุงไทยบลูไดมอนด์เอ็กซ์ต้า นะคะ คุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ย 500,000 บาทนะคะ จะเพิ่ม 100,000 อยู่ที่ 200,000 บาท สูงสุดถึง 500,000 บาท เพิ่มในการคุ้มครองวันหยุดราชการประจำปีอะค่ะ อยู่ที่ 100,000 และเพิ่มในส่วนของอุบัติเหตุสาธารณะอีก 200,000 บาท นะคะ ค่ารักษาพยาบาล จากอุบัติเหตุรวมขับขี่รถโดยสารจักรยานยนต์นะคะ อยู่ที่ 10,000 บาท ต่ออุบัติเหตุปีหนึ่งกี่ครั้งก็ได้นะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ แล้วก็ ชดเชยรายได้ จากการนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ อันนี้จะไม่คุ้มครองในการขับขี่หรือโดยสารมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะคะ จะไม่เหมือนกับการคุ้มครองการเสียชีวิต นะคะ ตัวนี้ต้องพักรักษาตัวโรงพยาบาลติดต่อกันมากกว่า 4 วันขึ้นไป นะคะ ถึงจะได้รับค่าคุ้มครอง ส่วนการทำบัตรเนี่ยค่ะ ค่าทำบัตรอยู่ที่ 100 ค่าบริการรายปีนะคะ 999 นะคะ เป็นค่าบริการบัตร 200 ค่าเบี้ยประกันและความคุ้มครองอื่นๆ สิทธิพิเศษนะคะ คุณลูกค้า 799 นะคะ รวมแล้ว 1,099 บาท บัตรนี้รับประกันโดยบริษัท กรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยนะคะ ส่วนอีกบัตรหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้ก็คือบัตรเดบิตกรุงไทยพาราเดียมนะคะ คุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุดนะคะ 1 ล้านบาท ในต่างประเทศนะคะ ภายในประเทศ 500,000 บาท นะคะ ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุรวมขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย 20,000 บาทต่ออุบัติเหตุ ปีหนึ่งกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ แล้วในส่วนของ ประกันสิ่งของซื้อจ่ายจากบัตรเนี่ยนะคะ 35,000 บาทต่อชิ้นนะคะ ลูกค้าได้รับเมื่อลูกค้าได้รับความเสียหายนะคะ คุ้มครองจากการถูกโจรกรรมการถอนเงินที่ตู้ ATM นะคะ 5,000 บาทต่อครั้ง 0.11 บาทต่อปี นะคะ บริการสิทธิพิเศษอื่นๆก็คือ ช่วยเหลือด้านรถเสียฉุกเฉินบนท้องถนน รถที่ให้บริการจะเป็นรถสไลด์นะคะ แล้วก็บริการด้านน้ำมันหมดนะคะ ก็น้ำมันเนี่ยจะ 10 ลิตรต่อปีฟรี 20 กิโลเมตรแรกที่เหลือเนี่ยกิโลเมตรละ 25 บาทนะคะ ในส่วนของบริการฉุกเฉินตัวนี้บนท้องถนนนะคะ แล้วก็ค่าทำบัตรจะอยู่ที่ 100 บาทนะคะ แล้วก็ค่ารายปีอยู่ที่ 1,599 แบ่งเป็นค่าบริการบัตร 200 ค่าเบี้ยประกันและคุ้มครองอื่นๆเนี่ย 1,399 รวมแล้วบัตรเนี้ย 1,699 บาทนะคะ บัตรเนี้ยรับประกันโดยบริษัททิพยประกันภัยนะคะ คุณลูกค้า นะคะบัตรใบสุดท้ายเลยนะคะ ที่เป็นบัตรล่าสุดของ จะนำเสนอลูกค้าเนี่ยจะเป็นบัตรเดบิตกรุงไทยโฮมพลัสนะคะ ตัวนี้จะมีคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด 200,000 บาท ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุรวมขับขี่โดยสารรถจักรยานยนต์อยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ต่ออุบัติเหตุสูงสุดคุ้มครองทรัพย์สินภายในบ้านด้วยนะคะ จะเห็นว่าตัวเนี้ย บัตรอื่นที่แนะนำคุณลูกค้ามาเนี่ยจะไม่มีตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ 200,000 บาท คุ้มครองทรัพย์สินภายในบ้านจากภัย ธรรมชาติเช่นน้ำท่วมลมพายุเนี่ยสูงสุด 20,000 บาทนะคะ ประกันสิ่งของที่ แล้วในส่วนของ ขอโทษค่ะ สิทธิพิเศษอื่นๆนะคะที่เรามีให้นะคะในบัตรนี้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินในบ้านนะคะ เช่น แอร์เสียท่อประปาแตก นะคะ หรือมีสัตว์ดุร้ายเข้าบ้านนะคะ เป็นสัตว์มีพิษเช่นผึ้งแตนต่อเป็นต้นนะคะ ตัวนี้ค่าทำบัตรจะอยู่ที่ 100 ค่าบริการรายปี 1,599 นะคะ แล้วก็ค่า บริการบัตรแบ่งเป็นค่าบริการบัตร 200 ค่าเบี้ยประกันและคุ้มครองอื่นๆนะคะ 1,399 รวมแล้วบัตรนี้ 1,699 บาทนะคะ บัตรนี้รับประกันโดยบริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยค่ะ
อืม
ค่ะ
ตัว อันนี้ก็น่าสนใจเนาะที่ว่าสัตว์ดุร้ายเข้าบ้าน แต่ว่าตัว
ค่ะ
ที่สนใจเลยจะเป็นที่
ตัวลูกค้าสนใจตัวไหนคะ
มีพวกบริ การลากรถยกรถอะค่ะ
อื
ตัวเนี้ยค่ะเป็นสนใจตัวนี้เขาเรียกว่าบัตรพาราเดียมเนาะตัวเนี้ยค่ะ
ม ค่ะ
ค่ะเป็นสนใจตัวเนี้ยค่ะมีพวกลากรถด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ก่อนที่จะทำนะคะเมื่อกี้ที่ได้อธิบายนโยบายความเป็นส่วนตัวไปนะคะจะมีแบบสอบถามนะคะเพื่อจะเก็บรวบรวมแล้วใช้เปิดเผยข้อมูล ของลูกค้านะคะจะมีทั้งหมด3ข้อนะให้คุณลูกค้าทราบนะคะก็จะมีข้อแรกนะคะเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับลูกค้าในการแจ้งข่าวสารโปรโมชั่นอันนี้คุณลูกค้าเซ็นยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะข้อที่2นะคะเพื่อสำหรับวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลในกลุ่มธุรกิจการเงินพันธมิตรนิติบุคคลอื่นๆนะคะจะมีให้เซ็นทั้งยินยอมและไม่ยินยอมแล้วข้อ3นะคะเพื่อใช้สำหรับยืนยันตัวตนว่าได้มากระทำการที่ธุรกรรมที่นี่นะคะอันนี้ค่ะคุณลูกค้าต้อง อันนี้อ่านต้องยินยอมนะคะใน2ข้อคุณลูกค้าเลือกทั้งหมดติ๊กทั้งหมด3ข้อแล้วลงนามนะคะ ค่ะคุณลูกค้าเมื่อกี้เนี้ยสนใจทำเป็นบัตรพาราเดียมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในบัตรของพาราเดียมอะค่ะ ดิฉันจะนำเสนอเป็นอันนี้เป็นข้อมูล sales sheet นะคะให้คุณลูกค้าอ่านนะคะจะขอ ชี้แจงลงรายละเอียดให้ลูกค้าทราบนะคะอันแรกก็เป็นบัตรตัวนี้นะคะจะเป็น ชื่อว่าบัตรกรุงไทยพาราเดียมนะคะแล้วก็ประเภทบัตรเนี่ยเป็นบัตรเดบิตมีความคุ้มครองประกันภัยส่วนบุคคลนะคะวงเงินสูงสุดเนี่ยนะคะเบิกถอนผ่านเครื่อง ATM สูงสุด 150,000 บาทต่อวันต่อบัตรนะคะลูกค้าสามารถปรับเพิ่มวงเงินสูงสุดและลดวงเงินก็ได้นะคะแล้วก็โอนระหว่างวันสำหรับบัญชีสูงสุดไม่เกิน 150,000 บาทต่อวันชำระค่าสินค้าบริการผ่านเครื่อง EDC สูงสุด 500,000 บาทนะคะต่อวัน นะคะในส่วนของ ค่าธรรมเนียมบัตรนะคะ ค่าธรรมเนียมบัตรเนี่ย แรกเข้า 100 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมบัตรรายปีจะอยู่ที่ 1,599 บาทต่อปีนะคะ ประกอบด้วยค่าบริการบัตร 200 ค่าเบี้ยประกันและคุ้มครองอื่นๆอีก 1,399 นะคะ ค่าบริการบัตรรายปีของปีถัดไปธนาคารจะเรียกเก็บจากลูกค้าโดยหักจากบัญชีอัตโนมัติในรอบ 1 ปีจากวันที่สมัคร หากเงินของลูกค้ามีไม่เพียงพอนะคะ เราจะ ในคราวเดียวกันเนี่ยระบบจะเรียกเก็บค่าบริการในวันถัดไปอีก 60 วันจนกว่าจะสามารถหักค่าบริการรายปีได้ หากระบบยังไม่สามารถเรียกเก็บค่าบริการรายปีได้ครบจำนวน ธนาคารจะยกเลิกบัตรโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการออกบัตรใหม่นะคะ 100 บาทต่อครั้งในกรณีเช่น บัตรหายบัตรชำรุดนะคะ มาออกใหม่เสีย 100 บาทนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแจ้งความนะคะ สามารถนำบัตรประชาชนกับสมุดบัญชีมาออกใหม่ได้เลยนะคะ แล้วส่วนค่าธรรมเนียมการขอรหัสใหม่ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถตั้งรหัสผ่านในการ reset PIN ได้ที่ธนาคารทุกสาขาเลยนะคะ ลูกค้านำ บัตร ATM สมุดบัญชีบัตรประชาชนมาขอ reset ได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นบัตรที่สามารถจะไปใช้ต่างประเทศได้นะคะ เช่น ลูกค้าสามารถไปถอนเงินนะคะ
อ๋อใช้ในต่างประเทศได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะต่างประเทศได้ด้วยค่ะ
นะคะ
ถอนเงินต่างประเทศเนี่ยนะคะ อาจจะเสียค่าธรรมเนียม 1 ครั้งเนี่ยจะเสีย 100 บาทนะคะ ต่อรายการ แล้วถ้าหากว่าจะสอบถามยอดคงเหลือก็จะเสีย 15 บาทต่อรายการนะคะ ค่ะ ในส่วนของความรับผิดชอบของเจ้าของบัตรนะคะ ธนาคารจะมอบบัตรและแจ้งรหัสให้แก่ผู้ถือครองเท่านั้น กรณีบัตรสูญหายถูกโจรกรรมใช้งานไม่ได้เนี่ยนะคะ ให้ติดต่อที่กรุงไทย call center หมายเลข 0217 ตัวตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรือสำนักงานใหญ่ หรือที่ทำการของสาขาทุกแห่งในวันเวลาทำการนะคะ แล้วก็หากมีความในกรณีที่แจ้งก่อนว่าในกรณีที่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้น นะคะนั่นในกรณีที่ บัตรลูกค้าสูญหายนะคะ ถ้าบัตรลูกค้าสูญหายเนี่ยระยะเวลาในการแจ้งอ่ะจะแยกเป็นอย่างนี้นะคะ 5 นาทีแรกก่อนที่ call center จะได้รับแจ้งอ่ะหากลูกค้าเกิดความเสียหายมาก่อนลูกค้าจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ 5 นาทีหลังจาก call center ได้รับแจ้งแล้วเนี่ยลูกค้าผู้ถือบัตรเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบนะคะตรงนี้แจ้งคุณลูกค้าใช่ค่ะ
อ๋อ จะมีระยะเวลาอยู่นะคะ
แล้วก็
ข้อควรระวัง
ข้อควรระวังนะคะ ในส่วนของข้อควรระวังค่ะ ลูกค้าต้องรักษาดูแลรักษารหัสผ่านไว้เป็นอย่างดีไม่ควรเปิดเผยบัตรเดบิตให้บุคคลอื่นนะคะ ภายหลังจากลูกค้าทราบว่าหายหรือ ถูกขโมยลูกค้าแจ้งธนาคารทันทีเพื่ออายัดบัตรนะคะ หากมีการแก้ใช้รหัสบัตรผิดเป็นจำนวน3ครั้งเนี่ยระบบจะระงับการใช้บัตรอัตโนมัติ ลูกค้าควรติดต่อธนาคารเพื่อ ปลดระงับการใช้บัตรนะคะ และสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้นะคะ ลูกค้าต้อง มา
อันนี้
ปลดล็อกที่ธนาคารค่ะ
กรณี กดรหัสผิดเนี่ย มันต้องผิด ยังไงคะต้องผิด
ติดต่อกัน3ครั้งค่ะ
ค่ะหมายถึงวันเดียวกันเหรอคะหรือว่า ได้สามครั้งติดต่อกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็มาปลดล็อก
แล้วก็รายละเอียดความคุ้มครองนะคะ อันนั้นคือข้อควรระวังไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
รายละเอียดคุ้มครองเนี่ย ผู้ถือบัตรจะได้รับคุ้มครองประกันภัยส่วนบุคคลจากบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ
วงเงินคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ย1 ล้านบาทนะคะ วันที่เริ่มต้นคุ้มครองณวันที่สมัคร สิ้นสุดจนกว่าจะมีการบอกยกเลิกนะคะ ผู้ที่ได้รับความคุ้มครองอายุ 15-75 ตามวันสิ้นสุดตามกำหนดชำระค่า ธรรมเนียมบัตรในรอบถัดไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ แจ้งได้ที่ หรือการขอชดเชยค่าสินไหมนะคะ ในกรณีคุณลูกค้าขอตรงนี้ติดต่อพร้อมส่งเอกสารได้ที่ธนาคาร หรือติดต่อกับบริษัทประกันภัยโดยตรงนะคะ
ค่ะ
ก็คือแจ้งได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ธนาคารกรุงไทย อย่างที่บอกไปข้างต้นขอเน้นย้ำอีกรอบ 0217 ตัวนะคะ หรือที่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดนะคะ ที่เป็นบริษัทเจ้าของบัตรตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวเบอร์โทร 1736 นะคะ
ค่ะ
หรือเว็บไซต์ www.thipaya.co.th นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้า
นี่คือ
ตรงนี้เป็น ค่ะ ตรงนี้เป็นบัตรนะคะ คุณลูกค้าลงนาม เป็นใบคำขอทำบัตรที่ลูกค้าลงนามนะคะเซ็นชื่อนะคะ
ค่ะ
เซ็นชื่อในเอกสารนะคะ ชื่อลูกค้า
เอกสาร
ค่ะ ก็ เดี๋ยวจะมีเอกสารที่จะให้คุณลูกค้ากลับไปด้วยนะคะ จะมีในส่วนของ sales sheet นะคะ sales sheet ที่ให้คุณลูกค้าไปแล้วนะคะ ใน sales sheet เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีในตัวของเงื่อนไข นะคะ เงื่อนไขและข้อตกลง ในการ ถือบัตร อิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีคู่มือบัตรพาราเดียมนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือแจ้งรายละเอียดการคุ้มครองให้ลูกค้าทราบนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะคุณลูกค้า
ไม่มีสงสัย อ่า
คุณลูกค้ามีข้อซักถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ก็คืออย่างพอเกิดอย่างกรณีรถลากรถฉุกเฉินเนี่ยเราโทรตามนี้ได้เลยใช่ไหมคะตามที่เมื่อกี้แจ้ง
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ
1736เลยค่ะ
อ๋อ 1736
ใช่ค่ะ
หรืออันนี้บัตร ATM เห็นมันมีเราโทรตามหลังบัตรได้เลยใช่ไหมคะ
หลังบัตรได้เลยค่ะ
ค่ะอ๋อโทรติดต่อตามหลังบัตรได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะคะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ